วันที่ 28 ตุลาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธวัช แซ่ห้ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 ออกตรวจเยี่ยมสถานที่จัดกิจกรรมประกวดแข่งขันทักษะความสามารถทางวิชาการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 64 ประจำปีการศึกษา 2557 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ณ โรงเรียนบ้านสุไหงโกลก เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายอวิชาติ ขาวสุริจันทร์ ผอ.โรงเรียนบ้านสุไหงโกลก รวมทั้งคณะผู้บริหารในสังกัด ให้การต้อนรับและนำการตรวจเยี่ยม สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ก็เพื่อเป็นการคัดเลือกนักเรียนที่มีความเป็นเลิศในด้านแต่ละกลุ่มสาระวิชา และเพื่อเป็นตัวแทนไปเข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคใต้ ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 ธันวาคม 2557 ที่จังหวัดกระบี่ สำหรับสถานที่ของการแข่งขันทักษะความสามารถทางวิชาการของนักเรียนในครั้งนี้ ได้จัดสถานที่ขึ้นจำนวน 4 แห่งคือ โรงเรียนบ้านสุไหงโกลก โรงเรียนสุไหงโกลก โรงเรียนบ้านสลายอ และสพป.นราธิวาสเขต 2 มีระยะเวลาของการประกวดแข่งขันจำนวน 3 วันคือ ระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคม 2557 ทั้งนี้รายละเอียดต่างๆ ของการจัดกิจกรรมการประกวดแข่งขันดังกล่าว สามารถเปิดดูได้ที่เว็บไซต์ของสพป.นราธิวาสเขต 2